สวัสดีครับ วันนี้ผมมีตัวโปรเจคเตอร์นะครับ ตัว XGiMi นะครับ ตัวนี้นะครับ มาด้วยอาการแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยครับ รุ่นนี้สามารถเปิดตรง ฝาปิดเลนส์นะครับ อันนี้คือสไลด์ออกได้เลยนะครับ สไลด์ออกปุ๊บก็ระบบจะทำงานเลยนะครับ ก็จะจะเห็น จะเห็นอาการนะครับก็คือเป็นเม็ดดาวไอ้ตัวนี้เป็น background นะครับ เม็ดดาวจะอยู่ขอบๆนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ตัว สะเก็ดดาวนะ สะเก็ดดาวจะอยู่ที่ขอบๆตรงนี้นะครับ ก็คือตัวนี้พิกเซลมันแตกนะครับ แล้วก็ ตัว ตัวที่มันเสียอีกทีอีกอีกอาการหนึ่งก็คือจะเห็นเป็นสีมันจะออกเลอะๆแบบนี้นะครับอ่าสังเกตดูง่ายๆนะครับ ตัวนี้แล้วก็เป็นเม็ดดาวคือพิกเซลแตกตรงนี้คือตัวนี้แตกไปแล้วนะครับ ก็คือ จุดขาวๆนะครับ ทั่วจอเลยนะครับ เดี๋ยวจะ อ่า เดี๋ยวผมจะ ให้ดูภาพนะครับ อาการหนึ่ง อีกอาการหนึ่งที่มันเสียนะครับ อ่ะนี่ครับ อีกอาการหนึ่งที่มันเสียนะครับ ตัวนี้ เสียสองอาการครับหนึ่งตัวที่เราเห็นแน่ๆอยู่แล้วก็คือตัว dmd นะครับ เสีย อ่า dmd dlp ตัวชิปนะครับ มันเสียอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอาการหนึ่งก็คือเนี่ยสีตัวนี้มันเลอะนะครับ ตัวสีมันเลอะตัวเนี้ยมีผมมีอะไรเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดูนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวนี้น่าจะไม่หายครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมี รุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ มา มาซ่อมนะครับ มาเปลี่ยนแล้วก็เป็นเป็นภาพเลอะแบบนี้ ตัวนั้นจะเป็นเป็นออกโทนสีเขียวหมดเลยอ่ะตัวนี้จะออกโทนสี สีแดงนะครับอ่ะตัวนี้สีแดงนะครับ เพราะ อ่าโปรเจคเตอร์จะมีสามสี สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวนะครับ แต่ตัวนี้จะเลอะออกมาแบบนี้นะครับ ถ้าอาการเนี้ยไม่ไม่ได้เกี่ยวกับชิปนะครับ ตัวนี้ต้องเป็นน่าจะเป็นสองอาการนะเห็นไหม แต่ก็พอดูได้ครับ ดูได้ดูได้อยู่ แต่ตัวที่ตัวเสีย อีกจุดเนี้ยเห็นไหมขอบขอบ เห็นชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาหรือแล้วก็เดี๋ยวจะสรุปดูนะครับว่า อ่าซ่อมสองอย่างเสนอราคาไปแล้วลูกค้าจะ โอเคไหมนะครับ มาลุ้นดูครับ หลังจากทำการถอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้ตัว dmd นะครับ ตัวนี้ dmd อ่า เบอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆเลย นี่ไงครับ บังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวโทษที นี่ไงครับ เบอร์ dlp นะครับ สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอฟ คิว แอล นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวท้ายเนี่ยไม่เหมือนกันใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ไม่ขึ้นภาพนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเคยลองแล้ว ครับ ตัวตัวนี้นะครับ เอฟ คิว แอล นะครับ
อ่ะพากันเที่ยงกันกินคือว่าไปส่ง
กับตัว ที่
ก็
กับตัวที่อีกตัวหนึ่งนะครับ
จานหนูยังมาเลยนี่
ที่
สวิตช์นะ ไอ้คือว่ามานำ
ที่เป็นตัวนี้นะฮะ
หึ
ฮะ
สวิตช์มานำอยู่บ่
บอลแล้ว
หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอฟคิวแอล
สื่อออกมามันนี่แล้ว
อ่าโอเคนะครับ ตัวถ้าเป็นเอฟคิวแอลด้วยกันเนี่ยจะใส่ด้วยกันได้
เอาสวิตช์เอาไปอยู่
อ๋อโทษทีตัวมี
เดี๋ยวเดี๋ยวมันแล่นน่ะ
A นะครับ
เสียบผ้าไว้เดี๋ยวสักพักมันจะ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอเอฟ คิวแอลนะครับ
แล่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ตัวนี้ เอ เอฟคิวแอล
ไฟสวิงไปสวิงมา
ตัวนี้จะเป็น อ๋อ ศูนย์ หรือ O อ่า อ๋อ ศูนย์
เนี่ยลองวัด
ศูนย์เอฟ คิว แอล
หานี่
O หรือศูนย์นี่แหละ A ถ้าเป็นสัญลักษณ์น่าจะเป็น O นะ
สองโวลต์สามโวลต์ห้าโวลต์นะ
O S Q L จะใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ O กับ A นะครับ อ่า สองตัวนี้ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ต้องหาเบอร์ตรงนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะ อ่า พอดีผมสั่งของไว้ อ่า เดี๋ยวผมจะเอาตัว ที่ผมมีนะมาเทสให้ดูนะครับ มาเทสว่า มันใช้ด้วยกันได้ที่ผมสั่งมานะครับ นี่ครับ อ่า ศูนย์ เอฟ คิว แอล มันจะ
โมเมนต์แอมมิเตอร์ผมหลอกอีกแล้ววะ
อ่า จะเป็นตัวเบอร์นี้นะครับ ที่ผมสั่งไว้นะครับ แพ็กเกจห่อมาอย่างดีนะครับ นี่เลย โอเค เดี๋ยวผมจะมาทำการเปลี่ยนแล้วก็จะเทสดูครับ ครับหลังจากประกอบมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะประกอบไว้แค่นี้ก่อนเพื่อที่จะ test นะครับอ่ารุ่นนี้นะครับถ้าไม่มีฝาปิดมันจะ on ไม่ติดนะครับ แต่ฝาปิดของรุ่นนี้มันจะมีแม่เหล็กนะครับ ผมเลยใช้แบบนี้ อ่านี่อ่าเสียบไฟเข้าแล้วนะครับ รอ standby นะครับ ผมก็ใช้ อ่าเอาแม่เหล็กมาแปะไว้แบบนี้ครับ เห็นไหมแปะเหล็กปุ๊บอ่าแสงออกเลยทันทีเลยนะครับ
Hi.
อ่า ก็ อืม ก็เป็นลักษณะก็ได้แบบนี้นะครับ ตัว อ่ะโอเคนะครับ ก็ ภาพที่ได้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือผมทำการ test เฉยๆนะครับว่าตัว เครื่องมันใช้ได้ไหมนะครับ โอเคครับ อ่าในในขั้นตอนการเปลี่ยนนะดู dmd ตัวเม็ดนะคือหายไปแล้วนะครับ แต่ว่า สิ่งที่ยังอยู่ยังเหลืออยู่นั่นก็คือตัว อ่าสีนะครับ สีจะออกเป็นโทนสีแดงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ผมเคยแก้ไขแล้วตอนมันเป็นที่ตัวตัวบอร์ดมันนะครับ ถ้าเป็นที่ตัวบอร์ดนี่คือ อ่าเปลี่ยนตัวนี้น่าจะสองเด้งนะครับ คือเปลี่ยน dmd แล้วก็เปลี่ยน อ่าตัวน่าจะสั่งบอร์ดมาเปลี่ยนด้วยนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวก็ต้องเสนอลูกค้าก่อน คลิปนี้ก็ขอคลิปปิดคลิปไว้เพียงนี้นะครับ คือว่าทำได้แต่ว่าเปลี่ยนตัวภาพ ที่เป็นเม็ดนะหาย แต่ว่าไม่จบตรงที่ว่าสีเพี้ยนนะครับ ตัวนี้